อัตราค่านานี่ก็เก็บกันอุตลุดแล้วครับตั้งแต่สมัยถึงรัชกาลที่หกนาคู่โคก็มีนาเอกนาโท ไอนาชั้นดีชั้นไม่ดีก็เก็บตามลำดับแล้วก็นาฟางลอย นาเอกนี่เก็บหนักหน่อยนะครับ ไร่ละบาทหนึ่ง นาโทไร่ละแปดสิบสตางค์นาตีหกสิบสตางค์นาจัตวาสี่สิบนาเบญจะสามสิบนะ แล้วก็ มาดูอีกอันหนึ่ง อันนั้นคือเรื่องนา สถิติรายได้ของรัฐบาลศักดินาจากอากรค่านาสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่รีดไถค่านาจากชาวบ้านนี่นะครับได้สองล้านบาท แล้วเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดล้านบาทสมัยรัชกาลที่หก เฉพาะรัชกาลที่หก ภาษีที่ดิน ทั้งมวล เก็บได้เป็นจำนวนถึง เก้าล้านเจ็ดแสนบาท สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ประมาณเกือบร้อยปีมาแล้วนะครับเก้า เก้าสิบปีมาแล้วเนี่ย มาถึงอีกอันหนึ่ง อันนี้ที่มีคนพูดถึงกันบ่อยอันนั้นนานาคือต้นข้าวอย่างเดียวทีนี้มามาใหม่มาอีกแบบหนึ่ง คือศักดินาเก็บทุกอย่างทีนี้มาอากรสวนสวนคือคือพืชผักผลไม้ อากรสวนนี้มักเรียกว่าอากรสวนใหญ่หมายถึงสวนผลไม้เป็นอากรอีกอย่างหนึ่ง เก็บคู่กับอากรค่านาหางข้าว ก็มีวิธีเก็บเหมือนกันครับคือกษัตริย์จะส่งพนักงานข้าหลวงออกไปสำรวจ สำรวจตามสวนต่างๆเรียกว่าเดินสวน ก็เหมือนเดินนาถ้าไปดูที่นาเรียกว่าเดินนาถ้าไปดูที่สวนเรียกว่าเดินสวน หน้าที่นี้ตกอยู่กับกรมพระคลังสวน การออกเดินสวนนั้นทำกันเป็นพิธีรีตองไสยศาสตร์อย่างศักดิ์สิทธิ์มีการบวงสรวงเทวดา คือพระรามและเจ้าแม่กาลีเออก่อนออกไปไถชาวบ้านนี่มีการบวงสรวงพระรามเจ้าแม่กาลี พวกข้าหลวงจะออกสำรวจรังวัดที่ดินและออกโฉนด คือใบสำคัญการเก็บอากรเช่นเดียวกับเดินนาเหมือนกันเลยครับออกโฉนดเหมือนกันก็คือออกใบประกันว่ามีการประเมินแล้ว ถ้าใครไม่มีนี่โดนปรับนะครับดีไม่ดีโดนตัดหัวนะถึงตายนะครับถ้าไม่ยอมเสียภาษีเนี่ย ก็มีการออกโฉนดให้เดินสำรวจนะครับ ก็ลงบัญชีต้นไม้นานาชนิดเขียนไว้เลยเขาว่าปลูกต้นไม้อะไรกี่ต้นกี่ต้นเสียหมดครับ นะลงบัญชีต้นไม้นานาชนิดที่ต้องเสียภาษีลงไว้เป็นหลักฐาน ถ้าหากขณะเดินสวนนั้นเจ้าของสวนไม่ปรากฏตัวต่อเจ้าพนักงานมัวไปงานศพพ่อตาตายแม่ยายเสียนี่นะครับถ้าเจ้าของสวนไม่อยู่ ถือว่าเป็นสวนร้างครับ เวียนคืนเป็นสวนของหลวงเลยตายแล้วสิเวลามันมาต้องอยู่ถ้าไม่มามันตีเป็นร้าง ซึ่งเจ้าพนักงานจะจัดการขายหรือให้แก่ใครก็ได้เป็นสิทธิ์ขาด การเดินสวนนั้นทำกันตอนต้นรัชกาลหนเดียว และใช้ไปตลอดรัชกาลต้นไม้จะตายจะปลูกใหม่ในระหว่างนั้นอยู่นอกประเด็น แต่ในบางรัชกาลก็เดินสวนสองสามครั้งเช่นสมัยรัชกาลที่ห้า การเรียกเก็บอากรสวนนั้นเรียกเก็บเอาจากต้นไม้ สมัยก่อนนี้ครับสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ลาลูแบร์จดเอาไว้ว่าสมัยพระนารายณ์นะครับสมัยอยุธยาหลายร้อยปีก่อนนี้นะครับ สามสี่ร้อยปีก่อนนู่นน่ะ เขาจดไว้อย่างนี้นะครับอากรทุเรียนต้นละสองสลึงพลูค้าง พลูนะครับค้างละหนึ่งบาท ก็ประมาณคล้ายๆต้นหนึ่งแหละครับ หมากต้นละสามผล เออมีหมากมันมันเก็บต้นละสามลูกนะครับ มะพร้าวต้นละสองสลึง ส้มมะม่วงมังคุดพริกต้นละบาทเก็บหมดแล้วครับปลูกอะไรเมื่อเก็บต้นละบาท ต้นละบาทนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับ หลักฐานการเดินสวนเก็บอากรต้นไม้ค่อนข้างจะหายากเต็มทีเท่าที่มีหลักฐานในสมัย รัชกาลที่สาม ได้เดินสวนเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสองครั้งหนึ่งและเมื่อพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าอีกครั้งหนึ่ง สมัยรัชกาลที่สี่ได้ออกทำการเดินสวนเมื่อสองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตั้งแม่กองออกสำรวจกองละแปดคน กองหนึ่งกองหนึ่งมีขุนนางวังหลวงหกคนขุนนางวังหน้าสองคนนะเดินควบควบกันไป ทั้งนี้เพราะอากรนั้นต้องแบ่งปันกันระหว่างวังสองวังอ้าวสองวัง ประกบกันไปครับ วังหลวงหกนะฮะ วังหน้าสองไอ้วังหลวงนี่ของเจ้าวังหน้าคงเป็นน้องๆเจ้าแล้วครับนะพี่ๆน้องๆกันเนี่ย ตั้งกันไปหกคนไปแบ่งกัน ในครั้งนั้นได้แต่งกองสำรวจเดินสวนขึ้นสามกอง กองหนึ่งออกเดินสวนฝั่งเหนืออีกกองหนึ่งเดินสวนฝั่งใต้กองที่สามออกเดินในเขตจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีสมุทรสงคราม นครชัยศรีสาครบุรีก็คือสมุทรสาคร ทีนี้มาดูเขาเก็บ หมาก หมากสูงสามสี่วา ต้นละห้าสิบเบี้ย ร้อยเบี้ยเป็นหนึ่งอาดครับหนึ่งอาดคือคือสตางค์ครึ่งก็คือพูดง่ายๆไม่เก็บหมดแล้วครับเล็กๆน้อยๆเก็บหมด หมากเอกคือเตี้ยหน่อยหมากโท หมากโทเก็บ สี่สิบบาทไอ้สี่สิบเบี้ย ร้อยละสองสลึงเฟือง ก็นับนับเป็นต้นครับถ้ามีเป็นร้อยก็นับเป็นร้อยนะ ต้นหมากต้นผักผักกาผักกาลายออกดอกปลาปลายต้นละห้าสี่สิบเบี้ยหมากกระลอก หมากโทหมากเอกหมากตีต้นมะพร้าว มะพร้าวเล็กตั้งปล้องสูง ศอกหนึ่งขึ้นไปต้นละห้าสิบเบี้ย ห้าสิบเบี้ยคือครึ่งอัดอัดหนึ่งคือสตางค์ครึ่ง มะพร้าวใหญ่สูงแปดศอกต้นละร้อยเบี้ย แปดต้นเฟือง ถ้ามีน้ำมันต้องแบ่งถวายปลูกมะพร้าวถ้ามะพร้าวมีน้ำมันต้องแบ่งอีก มะพร้าวมูลสีนาลิเกหกสิบบาท เป็นของสำหรับทูลเกล้าถวายจึงไม่เสียภาษีซึ่งไม่เสียอากร อันนี้กษัตริย์เอาเองนะครับไม่ต้องเสียเพราะเขาเอาไปแล้ว คือปลูกแล้วต้องเอาไปถวาย พลูค้างทองหลาง นะ ค้างพลูทำด้วยไม้ทองหลางเก็บหมดครับทุเรียนมะม่วง วัดแต่โคนต้นขึ้นไปสูงสามศอกยืนขึ้นไปเพียงตาแล้วโอบรอบได้หนึ่งรอบสามกำ หนึ่งรอบก็คือว่าเอามือโอบ สามกำก็คือว่า สามกำคือกำมือนะครับ หนึ่งรอบสามกำ คือรอบหนึ่งมันยังยังยังโอบไม่หมดนะครับแล้วเอาเอามือเอามือสามกำเนี่ย เอาเอามือกำเนี่ยเขาเรียกว่าสามกำ นะหนึ่งรอบสามกำนับเป็นระยะ ถ้าหากว่าต้นโอบ โอบรอบได้หนึ่งรอบกับสามกำมือเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นต้นใหญ่เก็บต้นละบาท ทุเรียนนี่แพงครับต้นละบาท มะม่วงต้นละเฟือง เฟืองหนึ่งครึ่งสลึงครับ ก็ประมาณแปดเฟืองเป็นหนึ่งบาท มังคุดลังสาด วัดแต่โคนต้นขึ้นไปสูงศอกคืบ นั่งยองๆเพียงตาโอบรอบได้หนึ่งรอบกำสองกำ เรียกต้นละเฟือง โอบหนึ่งรอบกับสองกำนะครับ ก็ก็ใหญ่เหมือนกันนะต้นใหญ่ มาปรางก็เก็บนะก็คล้ายๆกันครับว่าสูงขึ้นไปกี่ศอก ยืนเพียงตา ยืนเพียงตาหมายถึงว่าสูงระดับตานะครับยืนยืนเพียงตาคือยืนแล้วมาสูงระดับตาเนี่ย โอบรอบได้หนึ่งรอบ นะ สามกำเรียกต้นละหนึ่งเฟือง ยืนเพียงตาโอบรอบหมายถึงว่าเวลายืนแล้วมันอยู่ในระดับตาแล้วเอามือเอาเอาเอาแขนออกไปรอบไว้นะครับอันนั้นฮะ นอกจากนี้ นอกจากจะต้องเสียค่าอากรต้นไม้แล้วเจ้าของสวนยังต้องเสีย เงินจุกจิกยุบยับอีกไม่รู้จัก แล้วจักรอด เช่นต้องตั้งพิธีทำบายสีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่สำรับหนึ่งกรุงพาลีสำรับหนึ่ง อันเป็นข้อบังคับให้ต้องทำ แปลกนะครับ ปลูกต้นไม้ยังต้องมาบวงสรวงต้องเสียค่าบวงสรวงอีก นะ ต้องต้องทำพิธีเขาเรียกว่าบายศรีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ กับกรุงพาลีสำรับหนึ่ง บังคับต้องทำหัวหมูหนึ่งคู่บาท ยี่ห้าตังเสื่ออ่อนหนึ่งผืนสิบสองตังผ้าขาวสามเจ็ดตัง ขันรองเชือกลังวัด ทำน้ำมนต์ประพรมสวนค่าเสกน้ำมนต์ค่ารังวัดหัวเชือกหางเชือก ทั้งหมดก็ประมาณสองบาทสามห้าตัง เมื่อฝ่ายเจ้าของสวน ฝ่ายเจ้าของสวนเมื่อเห็นการตั้งพิธีพลุงพลัง ก็เลยเข้าใจไปเลยว่าในหลวงท่านกรุณาส่งคนมาทำน้ำมนต์พรมสวนให้ ก็เลยดีอกดีใจลืมนึกไปว่าเขามาเก็บภาษีครับ เขาไม่ได้มาทำพิธีให้เขามาเก็บภาษี สิ่งที่เจ้าของสวนจะต้องเสียอีกคือส่วนใด คือสวนใดได้ทำการเดินสวนมาแล้วครบห้าครั้ง จะต้องจ่ายเงินให้แก่ข้าหลวงอีกส่วนละสลึงเฟื่อง แล้วมันแปลก เสียเงินไปถ้าครบห้าครั้งแทนที่จะมีส่วนลดไม่ใช่นะครับมันเก็บเพิ่ม ถ้าหากว่าเดินสวนมาครบห้าครั้งจะต้องเสียจ่ายเงินให้แก่ข้าหลวงอีกส่วนละสลึงเฟื่อง และต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้ อีกส่วนละสองสลึงเป็นอันว่าโดนเขาอีกส่วนละสามสลึงเฟือง มันมาบ่อยๆไม่ได้มีส่วนลดนะครับ มาบ่อยๆมันเก็บเพิ่ม อีกสิ่งหนึ่งที่ประชาชนเจ้าของสวนจะต้องเสียคือเมื่อข้าหลวง ออกมาเดินสวน จะต้องนำเอาโฉนดเก่าออกมาสอบทาน ยืนยัน เอาโฉนดออกมาดูครับ แล้วเมื่อเอาโฉนดใหม่ไปในการนี้จะต้องเสียค่าโฉนดอีกใบละหนึ่งบาทสองสลึง เก็บหมดครับ ออกใบใหม่ก็เก็บ ท้ายที่สุดคือการผูกขาดซื้อแก่นไม้สามจำพวก ห้ามขายครับ รัฐบาลกษัตริย์ซื้อเองห้ามขายคนอื่น กล่าวคือไม้มะเกลือซึ่งเป็นไม้ดำ ไม้ละมุดสีดาอันเป็นไม้แดงเนื้อละเอียดและไม้จันทร์ซึ่งเป็นไม้ขาวเนื้อละเอียด เจ้าของจะโค่นจะฟันต้องมาแจ้งให้ข้าหลวงรับรู้ แล้วขนไม้มาทูลเกล้า เมื่อโค่นแล้วก็ต้องปลูก ซ่อมแซมขึ้นใหม่ตามข้อบังคับ สมัยรัชกาลที่ห้าเก็บได้ไม่เยอะแล้วครับสมัยรัชกาลที่สี่เก็บอากรสวนได้ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เยอะแล้วครับห้าล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท รัชกาลที่สี่ไถชาวบ้านเก็บอากรสวนเนี่ยได้ห้าล้านกว่าบาทนะครับ อย่าลืมนะครับว่าข้าวแกงจานละหนึ่งสตางค์เนี่ย ถ้าเทียบเป็นสมัยนี้ก็เป็น ไม่ต่ำกว่าห้าหกพันล้านบาท ทีนี้มาถึงอีกอันหนึ่งคืออากรค่าน้ำคือมันเก็บทุกอย่างสวนก็เก็บนาก็เก็บ เก็บตะบี้ตะบานครับทำอะไรมันเก็บหมด ทีนี้มาถึงอากรค่าน้ำ อากรค่าน้ำคืออากรที่เก็บจากการจับปลาในแม่น้ำลำคลองหนองบึงและทะเลเออเก่งครับ จับปลาก็เสียอากรค่าน้ำ มีทั้งอากรค่าน้ำจืดและน้ำเค็มเก็บในทะเลก็เสียครับ วิธีเก็บอากรค่าน้ำนี้มักใช้ มักใช้วิธีให้ผู้คน ให้คนผูกขาดเก็บภาษีรับไปทำ ไม่เก็บเองครับมีคนผูกขาดรับสัมปทาน กษัตริย์ออกกฎหมายตั้งอัตราเก็บภาษีอากรไว้เป็นมาตรฐานตามชนิดของเครื่องมือทำหากิน ก็มีพวกพงพาง พงพางก็เป็นถุงตะข่ายยาวๆนะครับผูกไว้กับเสาสองต้นปักขวางน้ำ เอาไว้จับปลาจับกุ้งแล้วครับไอ้พงพางนี่คือถุงยาวๆเนี่ยเอาไว้ดักสัตว์เรียกว่าพงพางน้ำจืด นะพงพางละสิบสองบาท เรือแหพาน ลำละสิบบาทเรือแหโปงโปงก็คือแหใหญ่ๆเป็นโพงๆนะครับลำละหกบาท แหทอดก็คือเหวี่ยงเข้าไปเนี่ยลำละหนึ่งบาท เก็บดาบไปทุกชนิดนะครับใช้แหแบบไหนมันเก็บหมด จับสัตว์แบบนั้นเก็บหมดจับสัตว์น้ำเนี่ยในทะเลในแม่น้ำเก็บหมด มีรายการยาวเหยียดจนถึงสวิงกุ้งสวิงปลาเก็บหมดครับอันเล็กอันน้อยจับลูกนกลูกน้ำคงจะเก็บหมดแหละครับชะมงชะมวก สวิงกุ้งสวิงปลาเก็บคนละสิบสองสตางค์ชมวกคนละสิบเอ็ดบาทเบ็ดลาวคนละห้าสิบตังค์ครับใครไปปักเบ็ดก็เสียภาษีอีก เบ็ดลาวก็เสียภาษีเบ็ดธรรมดาร้อยคันห้าสิบสตางค์